วันนี้มาติดตามน้าเกริก KMP น้าดั๊ก KMP ส่วนหนูข้าวหอม KMP มาดูกันว่าใครจะได้แต้มก่อนกัน
เฮ่งเฮ่งเฮ่ง เปื่อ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 
มอบตัวสั้นเรา
ร้านอะไรมา เวลานี้มึงเอ้ย
โคตรพ่อโคตรแม่ได้เลย
เลือดดาวเลย เลือดเลยอ่ะ
อิ่ม ยิงมา อีบ เปื่อ เปื่อ จะไปอยู่ก็ได้ ใจตัดไส้ปีที่ ตัดเข้าวันจะมีน้ำก็ได้ แต่อย่าตัดใจนะเพราะตัดใจไม่ขาด
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
ว่าเราเป็นปัดใจอะ
เปิดกล้องไม่ทัน
ดังนึก เรื่องอะไรหน่อย อีทำคอนเทนต์อ๋ออีทำคอนเทนต์
มันเล่นเลยเจ็บกา รุ่นแบบ คือไม่มีในสโลโมชั่นเลยบึ้งกับลึ่งเลยอ่ะ
โอ้กูลา จะฟังไม่ได้ ก็งัดว่างเลยที่ไอ้รถการกัดจะลุก ไปแล้ว ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ ต้นน้ำไม่เล็กนะครับ น้ำไม่เล็กนะครับ
เยอะเลยครับ
อิสบาคิวครับผม
ลองเลยครับ
เอเกียสเปรัล
กันเลยครับ
เอเกียท็อปสเน็กเฮดมิก เดินหาป้าเลยเดี๋ยว
เล่นเลย เล่นเลย
ตลาดเลย
โอ้ย
เช้าเช้าบุษบา คิว ของแท้ จุกรู โอเธอ ต้องปีด
เนี่ยมันเอาขึ้นไม่ได้
หอมเดินขึ้นไปลูกเดินเดินเข้าไปเออเดินเข้าไปแล้วงัดขึ้นมา เออ ได้ไหม งัดขึ้นมาเลย โชว์ดิ
ปลา
ของแท้ <coughs> ของแท้
ปลาช่อน
เที่ยวไปช่อนหรือเปล่า
เอา ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเลย
แม่ดูนะ
เอามาโชว์ก่อน นี่นะคะ ปลาตัวแรกของเช้านี้ ยืนตรงนั้นแหละเออแนวขึ้นมาดิ
ปลาดิก อุ้ยจ้า
โอ้ย
ใส่ขาดแล้วนะเกิก
มันเป็นอะไร จะขิงกันไปถึงไหน โอ้ยสกัดเยอะด้วย ไหนดิ
กาดหัว
ที่ฝาเลยอ่ะ
กาดบนหัวเลย
มันเพี้ยเลยอ่ะ
มันใส่ลอยเลย
ไปลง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 ไปเดิมใต้ไอ้ลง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 ใต้
เดี๋ยว
ลง
นี่ต่างเดินอยู่นี่ มันเดินเป็นไงวะ
บ่อปลามันลอยมาเลยเองเดียวมันติดเลย
ใส่ลอยเลยเลยเลยนั่นนั่น
นั่นเร็ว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 ตื้อเร็ว
ถือ เออ
เร็ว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 
นะเกิกสู้ๆนะ
นี่กูต้องเปียกแล้วหรือนี่
เนี่ยอย่าตายมันเยี่ยมไป ใส่เยี่ยมตายเลย
ก็อย่าขอเตือน
จูเว่นนะ
วิ่งมันอย่างมากวะ
เอาดูนี่เดี๋ยวน้ำไม่ได้ตอนน้ำ
โอ้โหเยอะ บ่นด้วย
เกก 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 ตรงนู้นยังทางข้ามปะ
ฮะ
นี่
ร่ำอยู่นี่
ไอ้ยา เร็ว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 เอาข้าวหอมเชียร์สิ กุ๊บ
เย้
Gripper ดิ gripper gripper ดิ gripper
ไม่
ว้าว อันเรื่องไง
เอาเดี๋ยว
ไอ้ลูกกันท้ายจัง อัน gripper อยู่แก่ๆมึงจะไปกลม
นักเกิงได้ไปแล้วเหรอ
ยังไม่พออีกใช่ไหม
คือไม่ต้องขึ้นมานี่นะ ผิดเส้นในนาม มันติดเรื่องโชนุ่ม
เออ
นักเกิงสุดยอดมาก
เอากองไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวกลับเอากลับไปด้วย กบยางบุษบา อ๋อแล้ว คุกมาแค่นี้ กบยางบุษบาคิวจัดไส้สวยๆอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวนักเกิงขอยืมปลาหน่อย
มันยังไม่จบอ่ะ อ๋อคือกระลุด
ไม่ว่ากันเบ็ดมากันนะ เฮ้ยทำไร
วัดวาว
วัดเบา วัดเบานะ
วอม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  ไม่มันเส้นมันยึดเส้นมันยึดเส้นมันยึด
โอ้โห
เส้นมันยึดเส้นมันยึด วอมหน่อย เบื่อเอ็ด นั่นแน่ บอกเลยว่าอย่าประมาท เดาถูกเลยจะมันทันที จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับ กับ กบยางบุษบาคิว อยากมัดก็ต้องชุดนี้เลยครับ คันแอเกียท็อปสเนคเฮดมิกลอกแอเกียสไปรัลสายพีรีโวลูชั่นบาย BPO รับกันว่า สุดยอด โอ้เธอ ผมปีด
บุษบาคิวกับปาชั่นนะ อีเวนตีไกเอเกสไปโรคันเอเกท็อปสเน็กเฮดมิกซ์ไอเอเก WX เบเกญี่ปุ่น โอ้ยลั่นดุดันขมปิด ดูครับดูไซ ลั่นลั่นกับปาช่อนนะ
ลั่นลั่น
ยิ่งตียิ่งมัน
เก็บผ้าฝนตก
ขมปิด
ปลาจังนี่ ติดคู่ไปดีก็ นะ มีอะไรไม่กวางเลยเหรอ
ผมจองอยู่ อย่าตีผมไหม ไม่บ้าง
หืม
พูดจริงเอาจนได้นะ
เอาจนได้
เยอะเลยครับ
บุษบาเคียว เอาจนได้นู่นแหละ
ใช่เลยครับ
เรวอลูชั่น
กันเลยครับ
ขั้นเดียวก่อน <laughs> ท็อปคอนเน็กเฮดมิก อย่าเพิ่งถามเดี๋ยวผมลืม
ไม่ว่าเดี๋ยวปลาลุด
เออ
โอ้โห
โอ้โห
ไป มาไกลๆ
ไม่รุด เบ็ดดีเบ็ดคม
โอ้โห
เพื่อเบ็ดดีเบ็ดคม ไม่ต้องกลัวรุด
เต็มปากเลยแต่ว่า เอาจนได้นะ
เอาจนได้ ตื้อเท่านั้นที่คลองหมาย โหดโหดอีกแล้วครับ กับเหยื่อ บุษบาคิว ชุดโหดๆกับชุดนี้เลยครับ คันแอเกีย ท็อปสเนคเฮดมิกนอกแอเกียสไปเล่าสายพีเรวอลูชั่นบาย BPO ชื่อนี้รับกันว่า ของแท้ <coughs> ของแท้ เอาเธอ คอมปีด นะ พาส
ยาแล้วนะ เออลูกปลา ไอตัวแรงก็ข้างบนไอตัวนี้มาจากไหนวะ เล่นสนุกสุดมันต้องบุษบาคิว ตีเล่นตีกับเอเกียสไปรัลคันเอเกียท็อปสเน็กเฮดมิกไซเอเกีย WX เบเกญี่ปุ่น กับปลาช่อนนะกับเสียงลั่นๆ ไม่กัดได้ยังไง
ในกล้องบ้าอย่าตัวใหญ่
ผมปีด
ตัวใหญ่กับเรา
เปิดกล้องไม่ทัน
เขาเล่นตัวเยอะพี่ ยกนะ ชีพ
ช่วยไม่ได้ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ได้นะ
ไม่ใหญ่ แต่พอได้งัด กับกบยางบุษบาคิว งัดมาโหดๆกับชุดนี้เลยครับ คันแอเกียท็อปสเน็คเฮดมิกลอกแอเกียสไปรัลสายพีเลเวอชั่นบาย BPO ชื่อนี้รับประกันว่า ของแท้ โอ้เธอ คอมพิวเตอร์ รู้นะกินอะไรอยู่
เกรงอยู่
<laughs> โอ้ยมือกลองเกร็งเกร็งเกร็งล่อเลยอะ <laughs> โอเคชักภาพครับ นี่วะตามกันอยู่ นี่ ตามกันเป็นโล่ <laughs> แต่โชว์เป็นขีด นี่ โอ้โห เล็ก เล็กใหญ่ ได้หมด โอ้ทอ ของปี เดี๋ยวก่อนมาเล่นก่อน โลเกียอะไรอยู่ โอเคชักภาพ หมดแรง
เหนื่อย คุณสบาคิวเหนื่อยต้องแบกปลากลับบ้าน
เดี๋ยวนะชัวร์ก่อน
แต่ข้าอ่อนเลย
โอ้ย ก็เลยตั้งก้าวมั่งกัน โอ้ย
นี่ บาคิว
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทางดีๆไม่เดิน <laughs> ไม่หลงน้ำกันลุยโคลน
โอ้
ไม่ลุยโคลนข้าวปลา เฮ้ย ของแท้